What the fuck?
เมื่อสองหนุ่มนักสืบเรื่องลึกลับได้รับอีเมลขอความช่วยเหลือจากผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเดบบี้ซึ่งเธออาศัยอยู่กับพี่น้องอีกสองคนที่มีชื่อว่ารอนนี่และบิลลี่แต่หมู่นี้พฤติกรรมของพี่ชายทั้งสองก็เริ่มมีอาการแปลกๆไปอย่างน่ากลัว และนี่คือคลิปวิดีโอที่เธอส่งมาให้พวกเขาดู เมื่อบิลลี่ได้แอบเข้ามาหาเธอซึ่งมันก็น่าสยดสยองเป็นอย่างมากพวกเขาจึงรีบไปช่วยเธอในทันที เมื่อมาถึงเขาก็เคาะประตูบ้านถามหาเดบบี้แต่ก็ไร้ซึ่งการตอบกลับ ก่อนจะพบเข้ากับชายคนหนึ่งกำลังขนอะไรบางอย่างอยู่ที่ข้างบ้าน ไม่นานชายคนนั้นก็เดินตรงมาหาพวกเขาถามว่ามาทำอะไรที่บ้านของเขากัน
I'm Parker. This is my friend Chester. We're here for Debbie. Do you know her?
คุยกันไปยังไงไม่รู้จากนั้นเขาก็เข้ามาทำร้ายเชสเตอร์ที่กำลังถ่ายวิดีโออยู่ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยพอใจนักแต่เขาก็ยอมให้ทั้งคู่เข้ามาในบ้านเพื่อสอบถามเรื่องราวต่างๆ
She's my sister. What's with the camera? Stop it!
Yeah, so we're actually supposed to film something with her tonight. Okay.
หลังจากคุยกันก็ได้รู้ว่าเขาคือรอนนี่พี่ชายคนโตแต่เมื่อพวกเขาขอคุยกับเดบบี้ฝั่งนั้นก็ปฏิเสธอยู่ท่าเดียวยังไม่ยอมให้พบกับน้องสาวซึ่งดูมีพิรุธยังไงก็ไม่รู้ พวกเขาจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นขอเข้าไปพบกับบิลลี่หน่อยได้ไหมจะได้สบายใจกันว่าทุกคนอยู่สบายดี
You guys want to see my little brother? But after that, you gotta leave!
Okay, yeah, that'd be great. Uh, can we go see him now?
Yeah, okay.
รอนนี่จึงได้พาพวกเขามาหาบิลลี่ซึ่งสภาพของบิลลี่นั้นมันก็ดูห่างไกลจากคำว่าสบายดีมากเลยนะครับ
Are you Billy? My name's Parker. I'm friends with your sister Debbie.
ไม่ว่าพวกเขาจะถามอะไรไปบิลลี่ก็เอาแต่เงียบยกเว้นเสียแต่เรื่องอาหารที่จะทำให้บิลลี่หันกลับมามองได้ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ขอรอนนี่ค้างสักคืนเพราะยังไงก็มาถึงที่นี่แล้วเมื่อสบโอกาสพวกเขาก็ได้แอบเข้าไปในห้องของเดบบี้ที่สงสัยว่าอาจจะมีอะไรแล้วก็เจอเข้ากับเตียงที่เปื้อนเลือดกับสมุดโน้ตเล่มหนึ่งที่วาดเรื่องราวแปลกๆเอาไว้ซึ่งมันก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรพิเศษ
What?
จากนั้นพวกเขาก็แอบติดตั้งกล้องไว้รอบๆบ้านเผื่อว่าจะจับอะไรที่ผิดสังเกตได้ จนกระทั่งเชสเตอร์ได้สังเกตเห็นว่ารอนนี่กำลังฝังอะไรบางอย่างอยู่ที่สวนหลังบ้าน
There he is. What's he doing?
ซึ่งมันก็มีหลายเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นนะครับแต่ตอนนี้เราจะตัดไปที่มุมกล้องของปาร์เกอร์ ซึ่งปาร์เกอร์ได้สังเกตเห็นว่าบิลลี่นั้นถูกล่ามโซ่ไว้และต้องการให้ปาร์เกอร์เอากุญแจมาช่วยเขา แต่แล้วรอนนี่ก็ไม่รอช้าได้พุ่งเข้ามาหาเชสเตอร์ในทันที เมื่อได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือปาร์เกอร์จึงได้รีบออกมาจากห้องโดยเผลอทิ้งกุญแจเอาไว้และได้บอกให้พวกเขาทั้งคู่ใจเย็นกันก่อน
Chester! Give me that! Give me that right now! Give me that now! What's going on?
จากนั้นพวกเขาทุกคนก็แยกย้ายกันไปที่ห้องนอนแต่ไม่นานรอนนี่ก็ได้เดินออกมาจากห้องเพื่อมามองดูพวกเขาที่กำลังหลับอยู่ก่อนที่จะเอาอาหารมาให้กับบิลลี่ แล้วบิลลี่ก็ได้ทำร้ายพี่ชายจนสลบลง
What? What is it now?
รูปร่างของบิลลี่ในขณะนี้มีอาการและท่าทีรวมไปถึงรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไป ก่อนที่จะออกมาตามล่าหาพวกเขาจากนั้นทั้งคู่ก็สะดุ้งเพราะมีเสียงประหลาดดังขึ้น
You hear that? Dude, what is that? I don't know. We gotta see what that is. Bro, no.
เมื่อออกมาดูก็พบว่ารอนนี่ได้ถูกบิลลี่ลากหายเข้าไปในห้อง หลังจากตามไปดูก็พบว่ารอนนี่ได้ถูกบิลลี่กินเข้าไปเสียแล้วพวกเขาจึงไม่รอช้ารีบวิ่งหนีออกมาจากบ้านหลังนั้นแล้วขับรถออกไปในทันที
Billy's got it, bro. He's got it.
แอนดรูและเพื่อนของเขาได้พากันมาสำรวจยังบ้านร้างหลังหนึ่งซึ่งได้มีการพบเห็นหญิงสาวที่มักจะมีตัวเปื้อนเลือดเดินผ่านไปมาอยู่แถวนั้นและพวกเขาก็รู้สึกสนใจจึงอยากจะลองเข้าไปสำรวจกันดูสักครั้ง
This is where I've done a live stream. This is where we found the voodoo doll. This is where we went through the hole in the wall. The amount of activity that goes down in this place while we've been here is the real deal.
เมื่อเข้ามาด้านในสภาพของบ้านก็ผุพังลงมากแถมหากเดินไม่ดีพื้นที่ยืนอยู่ก็อาจจะพังลงมาได้ พวกเขาจึงได้ลองท้าทายกับบางสิ่งที่อาจจะอยู่ที่นี่ว่าถ้าหากมีจริงก็ลองส่งเสียงอะไรออกมาหน่อย จากนั้นเสียงเคาะก็ดังขึ้นทำเอาพวกเขาไปไม่ถูกกันเลยทีเดียว
Do something now!
ต่อมาได้เกิดเสียงบางอย่างดังขึ้นอยู่ที่บริเวณชั้นล่างนะครับเหมือนกับว่ามีบางสิ่งอยู่ที่นั่น พวกเขาจึงไม่รอช้ารีบหนีออกมาจากช่องกำแพงเพราะทั้งคู่ไม่กล้าเสี่ยงที่จะลงไปเผชิญหน้ากับบางสิ่งด้านล่าง
Seriously, there's someone downstairs right now. Go, Danny, go. Go, Danny.
เมื่อหนีออกมาได้พวกเขาก็รอดูผ่านช่องของกำแพงว่าอะไรกำลังวิ่งไล่ล่าพวกเขาอยู่กันแน่ แล้วทั้งคู่ก็ได้เห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งในชุดเปื้อนเลือดกำลังตรงมาหาพวกเขาทั้งสองจึงได้รีบหนีออกมาด้านล่างในทันที แต่เพื่อนของเขากลับสงสัยว่านั่นเป็นผีจริงหรือจึงได้คิดที่จะแอบเข้าไปดูสิ่งนั้นอีกรอบแล้วก็พบเข้ากับเธออีกครั้งโดยที่ครั้งนี้เธอได้ถืออาวุธมาด้วย พวกเขาจึงรีบวิ่งหนีออกมาจากบ้านหลังนั้นทันทีแบบไม่คิดชีวิตก็น่าจะไปตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะครับ
Danny, just fucking go! Oh, oh shit! Go!
ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามและร่มรื่นแต่ใครเล่าจะเชื่อว่าที่แห่งนี้เคยมีคนเสียชีวิตมานับพันเพราะที่นี่คือสุสานเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ภายในป่าลึกแห่งหนึ่ง วันนี้เขาจึงตัดสินใจจะติดตั้งกล้องไว้ภายในป่าแห่งนี้เพื่อรอดูว่ากล้องจะสามารถถ่ายอะไรติดได้บ้าง โดยเขาได้เลือกติดไว้ตามจุดต่างๆและตัวของเขาก็จะเดินสำรวจดูไปรอบๆแถวนี้
Вторая камера.
หลังจากนั้นสักพักจู่ๆกล้องทุกตัวก็ได้ดับลงก่อนที่มันจะถ่ายติดพลังงานบางอย่างสีขาวที่ลอยผ่านเข้าไปไม่ใกล้ไม่ไกลนัก ไม่นานเขาก็เดินมาเจอเข้ากับบ้านไม้หลังหนึ่งถูกปิดตายไว้ที่กลางป่า เขาจึงได้ลองเอากล้องเข้าไปถ่ายด้านในดูแต่ก็ไม่พบเจอกับอะไรมากนักนอกเสียจากเฟอร์นิเจอร์เก่าๆ หลังจากนั้นเมื่อกล้องกลับมาปกติเขาก็ได้ถ่ายติดพลังงานสีดำบางอย่างที่ได้ลอยผ่านไปอีกครั้ง จากนั้นก็ได้ยินเสียงของใครบางคนเดินมาทางเขาและเหมือนว่าเขาจะกำลังโดนบางอย่างทำร้ายถึงขั้นว่าล้มลงไปเลยนะครับ แต่เมื่อหันไปดูรอบๆก็ไม่พบเจอกับใครเลยเขาจึงต้องรีบวิ่งหนีออกมาจากตรงนั้นก่อนที่สุดท้ายเขาจะเผลอถ่ายติดพลังงานสีขาวนั่นอีกครั้งหนึ่งจากนั้นเขาจึงรีบออกมาจากป่าในทันที วันนี้พวกเขาจะเข้าไปในป่าลึกแห่งหนึ่งกัน เนื่องจากมีคนเล่าว่าพบเห็นร่างสีดำขนาดใหญ่เคลื่อนที่ไปมาด้วยความเร็วอยู่ในป่า พวกเขาจึงคิดว่านั่นอาจจะเป็นบิ๊กฟุต และหากว่าสามารถถ่ายภาพของมันเอาไว้ได้ นี่ก็จะต้องเป็นข่าวใหญ่อย่างแน่นอน เมื่อมาถึงพวกเขาก็ไม่รอช้า รีบเดินไปสำรวจในทันที
And that's another thing, guys. A lot of people have told us they've seen this Bigfoot.
แถมตลอดเวลาที่ลงพื้นที่อยู่นั้น เขาก็มักจะได้ยินเสียงของอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนที่อยู่ภายในป่า เนื่องจากป่าแห่งนี้ค่อนข้างที่จะกว้างใหญ่ พวกเขาจึงเปลี่ยนไปสำรวจกันที่อีกฟากของป่าแทน ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะสวยงาม ดูอุดมสมบูรณ์ดี ถ้าหากไม่มีข่าวลือว่าเจอบิ๊กฟุต ที่นี่ก็คงจะดูปลอดภัยมากกว่านี้
Back here in these woods, though. It's beautiful out here.
ไม่นานเขาก็เดินมาพบเข้ากับรอยเท้าของอะไรบางอย่าง
There's, looks like there's like three like clawy looking feet, but there's not another one though, so it's weird.
พอเดินตามไปก็พบเข้ากับร่างสีดำปริศนา หลังจากซูมดูก็พบว่านั่นอาจจะเป็นเจ้าบิ๊กฟุตที่พวกเขาตามหา
What the fuck is that?
ก่อนที่มันจะรีบวิ่งหนีและหายเข้าไปในป่า พวกเขาจึงไม่รอช้า รีบวิ่งไล่ตามมันไปเรื่อยๆ แต่เมื่อมันสังเกตเห็นพวกเขา มันก็ได้วิ่งเข้ามาหา ทั้งคู่จึงต้องรีบวิ่งหนี กลับไปที่รถแล้วก็ขับออกไปในทันที
Oh my God. What it was? That's what it was. That's what it was. Come on. I gotta drive around there. See if we can get to it. I can't believe it.
ก่อนจะพบมันอีกครั้งที่ป่าสนข้างทาง จากนั้นทั้งคู่ก็ตกลงกันว่าจะไม่แวะจอดที่ไหนจนกว่าจะถึงบ้าน กลางดึกคืนหนึ่ง ในระหว่างที่เขาคนนี้กำลังเดินทางขับรถกลับบ้าน จู่ๆก็ต้องเหยียบเบรกรถกระทันหัน เมื่อพบว่ามีบางสิ่งได้ออกมาขวางถนนเอาไว้ ทำให้เขาไม่สามารถขับรถผ่านมันไปได้ แถมไม่ว่าเขาจะรอมานานมากขนาดไหน มันก็ไม่มีทีท่าว่าจะถอยหนีออกไปเลย
లేడీ అని కాదు అక్కడ నీకు అర్థం కాలే.
โดยรูปร่างของมันก็ดูคล้ายคลึงกับมนุษย์อยู่ แต่กลับมีกิริยาท่าทางที่แปลกประหลาดจนดูน่ากลัว เข้าใกล้ไม่ได้นะครับแบบนี้ ซึ่งหลังจากนั้นคลิปวิดีโอก็ได้จบลงไปดื้อๆ ซึ่งเราก็หวังว่าเขาจะสามารถเดินทางกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย กลางดึกคืนหนึ่ง เธอคนนี้ได้ยินบางอย่างดังออกมาจากกระท่อมร้างข้างบ้านของเธอ เธอจึงรีบเอาโทรศัพท์มือถือมาบันทึกวิดีโอไว้ เผื่อว่านั่นอาจจะเป็นขโมยที่แอบย่องเข้ามาอยู่บ่อยๆก็เป็นได้ แต่สิ่งที่กล้องสามารถถ่ายภาพเอาไว้ได้ กลับน่ากลัวกว่าที่เธอคิด เพราะมันคือสัตว์ประหลาดที่พยายามจะพังกระท่อมนั้นออกมา แล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะสังเกตเห็นเธอเข้าแล้วด้วย เราก็ได้แต่หวังว่าบ้านของเธอนั้นจะแข็งแรงพอที่จะต้านทานมันได้นะครับ คลิปนี้ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อชายหนุ่มสองคนนี้ตัดสินใจเข้ามาทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณกันในป่าช้าแห่งนี้ โดยพวกเขาได้เตรียมสิ่งของทุกอย่างมาเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเลือดสดๆ เหล้าหรือแม้แต่เครื่องเซ่นต่างๆ เมื่อได้เวลาอันสมควร เขาก็เริ่มท่องคาถา จากนั้นก็ได้ทำการตัดสายสิญจน์ที่คาดว่าน่าจะเป็นขั้นตอนในการสะกดวิญญาณ ต่อมาเขาก็เทเหล้าลงไป เพื่อเซ่นไหว้แก่ดวงวิญญาณ แล้วตัวเขาเองก็ดื่มเข้าไปด้วย ไม่รู้ว่าจะเซ่นใครกันแน่นะครับ ไม่นานเพื่อนของเขาก็เริ่มมีอาการแปลกๆ เหมือนกับคนกำลังก้มคำนับอะไรบางสิ่งอยู่ จากนั้นเขาก็ลุกขึ้นเดินแล้วก็หายเข้าไปในป่า ก่อนที่จะปรากฏหัวของดวงวิญญาณมากมายกำลังลอยออกมาทางเขา และเขาก็ต้องหยุดการถ่ายทำลงทันที ชายคนนี้ได้ออกมาเดินเล่นในช่วงเวลายามค่ำคืน แล้วก็พบกับเรื่องประหลาดบางอย่างเข้าเมื่อเขาได้สังเกตเห็นถึงสิ่งมีชีวิตสีขาวบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่กลางถนนด้วยท่าทางที่ผิดแปลกไปจากมนุษย์ โดยที่มันก็มีลักษณะที่คล้ายกับมนุษย์ แต่กลับมีร่างที่ขาวและค่อนข้างโปร่งใส ไม่แน่ใจว่านั่นจะเป็นดวงวิญญาณหรือไม่ที่อาจจะออกมาปรากฏตัวเพื่อขอความช่วยเหลือจากเขา หรือบางทีอาจจะเป็นสัตว์ประหลาดที่กำลังออกล่าเหยื่อก็เป็นได้นะครับ หลังเสร็จสิ้นการถ่ายทำที่อาคารร้างแห่งหนึ่ง ทีมงานจากช่อง MORRIS'S PARANORMAL ADVENTURES UK ก็ได้สังเกตเห็นอะไรแปลกๆจากวิดีโอที่บันทึกมาได้ พวกเขาเลยนำฟุตเทจที่ถ่ายทำเอาไว้มาตรวจเช็คดู โดยการปรับแสงและทำการ slow motion
Right guys, there she is. You can see her. There she is. Right, watch.
Watch. There she is. You can still see her. She's there and she's moving. She's actually moving.
จากนั้นเขาก็พบว่ามีใบหน้าของใครบางคนปรากฏขึ้นอยู่ในมุมมืดนั้น โดยที่ตอนนั้นก็ไม่มีใครสังเกตเห็นมันเลย
And she's moving. She's actually moving. You can see her moving. Mouth shut now.
ซึ่งไม่ว่าใบหน้านั้นจะเป็นของใคร แต่พวกเขาก็มั่นใจว่านั่นจะต้องเป็นดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ณที่แห่งนี้อย่างแน่นอน